วันนี้ก็เท่านี้นะครับนักศึกษาถ้าหมดคาบแล้วมีอะไรสงสัยอยากจะถามก็มาถามอาจารย์ได้นะครับ
หนูค่ะหนูค่ะอาจารย์อยากรู้ว่า เอช ไอ วี เป็น single stranded อาร์ เอ็น เอ virus ใช่ไหมคะแต่ทำไมมันสามารถแทรกพันธุกรรมของเราที่เป็นแบบว่า อาร์ เอ็น เอ เข้าไปใน ดี เอ็น เอ ของเราได้อะคะ
ก็ เอช ไอ วี มันเป็น retrovirus มันก็มี integrase ในนักศึกษา retrovirus เราสามารถแปลง อาร์ เอ็น เอ เป็น ดี เอ็น เอ ได้และ integrase ก็เป็นเอนไซม์ตัวนี้จะเข้าไปตัด ดี เอ็น เอ ของ host แล้วก็แทรกยีนของ อาร์ เอ็น เอ ไวรัสเข้าไป
อาจารย์ครับแล้วในจากการเมื่อกี้ครับมันสามารถเข้าไปเซลล์ host ของ immune cell ได้ไงครับ
ตัวไวรัสเนี่ยก็จะไปจับ receptor ของ host ที่ชื่อว่า ซี ดี โฟร์ หรือ ซี ซี อาร์ ห้า แล้วก็ปล่อยสารพันธุกรรมเข้าไปในนักศึกษา
เอออาจารย์ครับแล้วผมจะแยกออกได้ไงว่ามันต่างจากไข้หวัดยังไงตอนแรกมันไม่เห็นอะไรเลยมันก็เห็นแค่ผื่นแล้วก็มือเอานิดหน่อย
ก็คงต้องลงตรวจ เอช ไอ วี antigen antibody test ครับถ้าจากสารเพิ่มเติมก็เป็น osmosis แล้ว
นะครับแล้วที่เขาชอบพูดว่าเอดส์เนี่ยมันอันเดียวกับ เอช ไอ วี ครับแล้วก็ทำไมมันถึงมีอาการอื่นนอกจากเซ็กส์ครับ
จริงๆเอดส์ก็เป็นระยะสุดท้ายของการติดเชื้อ เอช ไอ วี ครับนักศึกษาซึ่งเป็นช่วงที่ภูมิคุ้มกันเราแย่แต่เชื้อเรามีมากดังนั้นเราจึงติดเชื้อฉวยโอกาสมากยิ่งขึ้น
แล้ว เอช ไอ วี ระบาดนี่คือติดต่อกันผ่านสารคัดหลั่งใช่ไหมคะ
หลักๆคือทางเลือกของนักศึกษาอาจจะเป็นการมีเพศสัมพันธ์หรือว่าการใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน
อ๋อแล้วเราก็ป้องกันได้ตามวิธีที่อาจารย์บอกเลยใช่ไหมคะพวกสวมถุงยางกินยา PrEP แล้วก็ไม่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกันเลยแหละ
ใช่ครับ